สวัสดีครับบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับน้องยูกิเพ็ญผกาที่รักทุกท่าน ได้เวลาก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ชีวิตงานวันนี้ น้องไปทำการแสดงอยู่ที่ไหน ไปงานอะไรบ้างนำมาเล่าสู่กันฟัง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกันงานแข่งเรือยาวจังหวัดพิจิตรนะครับ จัดใหญ่จริงมหรสพชมฟรีคอนเสิร์ตศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทย ยูกิแบรนด์ขนทัพนักดนตรีไปแสดงสด พร้อมแดนเซอร์สาวสวยแน่นเวที อย่าลืมไปให้กำลังใจกันนะครับผม ส่วนอีกงานเกริ่นไว้ตั้งแต่วันนี้นะครับ เดินทางมาถึง อี พี สาม แล้วไหทองคำ สำหรับสตรีมไลฟ์สดกลุ่มปิดไหทองคำลำลูกเดียว พบกับศิลปินมากมายหลายท่าน จะมามอบความมันบนเวทีในวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ถ่ายทอดสดจากโฟกพระนครจังหวัดร้อยเอ็ด ตั๋วทุกใบมาลัยทุกพวงคือกำลังใจให้กับศิลปิน ติดต่อได้ที่หน้าเพจไหทองคำเรคคอร์ดนะครับผม ส่วนที่เพจยูกิเพ็ญผกาก็ออกมาโพสต์บอกว่าความฝันคือบ้าน และนี่คือส่วนหนึ่งของบ้านใกล้ความจริงมากขึ้นทุกวัน ความพยายามไม่เคยทำร้ายใครจริงๆ ต้นทุนความฝันความสามารถของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเดินช้าบ้าง บางคนอาจจะเดินเร็ว แต่ก็เดินไปเหมือนเหมือนกันทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่คนเราทุกคนต่างมีเหมือนกันคือความฝัน แต่กว่าฝันจะเป็นจริงได้ในแต่ละอย่างต้องอดทน ฝ่าฟัน พยายาม เจออุปสรรคมามากมายหลายอย่าง วันนี้ดีใจที่เราทำได้ และทุกอย่างเริ่มเป็นรูปร่างขึ้นมาบ้างแล้ว อยากจะบอกตัวเองว่าอดทนต่อสู้เข้มแข็ง และผ่านทุกอย่างไปให้ได้ เพื่อความฝันของเราจะเป็นจริง และเติบโตขึ้นในทุกๆวันทุกๆด้าน ทุกช่วงเวลาของชีวิต สุดท้ายนี้อยากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ครอบครัวที่เคียงข้างทุกๆความฝันทุกๆช่วงเวลา ขอบคุณคนรอบข้างที่ยังอยู่ด้วยกัน ขอบคุณผู้ที่ให้โอกาส ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านที่คอยพยุงเคียงข้างให้กำลังใจเด็กน้อยคนนี้มาโดยตลอด อยากให้ทุกๆคนอยู่เคียงข้างกันในทุกความสำเร็จ ทุกช่วงเวลาชีวิตของหนู อยู่แบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ รักทุกคนมากค่ะ สู้ฝันไปนำกันเด้อ ครังพลอยไวยพัฒน์ หนูยูกิเพ็ญผกา ก็นานๆครั้งนะครับจะได้เห็นน้องออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวของบ้านของที่ดินของทรัพย์สินที่มีอยู่ แต่กว่าฝันจะเป็นจริงได้ทุกอย่างต้องผ่านความอดทน พยายามเจออุปสรรคมามากมายหลายอย่าง เราจึงมีวันนี้ หากไม่มีอุปสรรค หากไม่มีคุณพ่อคุณแม่ ไม่มีบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับให้การสนับสนุน เราอาจจะไปติดหล่มอยู่ที่ไหนก็ได้ ไม่บ่อยครั้งนักที่น้องได้ออกมาโพสต์เรื่องราวความในใจแบบนี้ อ่านแล้วก็ชื่นใจ มีเป้าหมายชัดเจนครับผม มาถึงช่วงแวดวงหมอลำในช่วงนี้ต้องตามไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งวันนะครับ แนะนำหมอลำวาไรตี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมม่วนแล้ว หนุ่มโจยมนินทร์ผู้บริหารคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง เตรียมปลุกความสนุกด้วยคอนเสิร์ตหมอลำวาไรตี้ สาวน้อยเสดิร์ดแบรนด์ ต้องบอกว่าสมกับเป็นนักบริหารจริงๆ หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้บริหารคณะหมอลำสาวน้อย ได้สร้างทีมสาวน้อยเสด็จแบนขึ้นมาเขย่าวงการอีกครั้ง คอนเซปต์ใหม่ความสนุกของเพลงหมอลำผ่านคอนเสิร์ตวาไรตี้ พร้อมมอบความสุขให้กับแฟนเพลงทั้งหลายแล้วทั่วประเทศ สาวน้อยเสด็จแบนเส้นทางใหม่ความคิดสร้างสรรค์ ผับบาร์ร้านอาหารงานแฟร์ ฤดูการออกพรรษาในปีนี้คงได้ชมกันนะครับ มาถึงของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่า ชีวิตจริงไม่ใช่นิทาน ไม่มีเวทมนต์เสกให้คนหายไปได้ ไม่มีประตูวิเศษของโดเรมอนให้หลบภัย มีแต่จิตใจที่เข้มแข็งเท่านั้นที่จะผ่านวันแย่ๆไปได้ โลกมันหมุนตลอดเวลา วันนี้เราอาจจะอยู่ด้านแย่ของโลก แต่เดี๋ยวสักวันหนึ่ง มันจะหมุนเราไปเจอด้านดีๆเอง กำลังใจมีไว้แบ่งปัน ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาแล้วนะ โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ